สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ ที่ร้านปฏิพัฒน์ออโต้เช่นเดิมนะคะ ร้านอยู่กรุงเทพมหานคร มีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ ลูกค้า คันนี้วันนี้จะมารีวิวเป็น TOYOTA REVO 2.4 Entry Z Edition นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2020 นะคะ เป็น กระบะ 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ จัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อย สวยมากๆ น่าใช้งาน สภาพกริบเลยนะคะ เป็นสีดำหน้าหมูป่านะคะ นี่ ภายนอก ใส่ล้อแม็กยางใหม่จัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้ใหม่นะคะ ไม่มีค่าบริการเพิ่ม เปลี่ยนได้ฟรีค่ะ สำหรับคันนี้ ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ แถมขับฟรีอีก 90 วันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าท่านไหนเข้าเงื่อนไขธนาคารก็รับขับฟรี 90 วันไปเลย นี่ ภายนอกตัวรถ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ โลโก้ Hilux Revo ครบ โตโยต้าครบ นี่แม็กไลเนอร์นะคะ อาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ใหม่ สภาพสมบูรณ์น่าใช้งานมากๆนะคะ ใครหารถมือสองอยู่ หา กระบะ4ประตูตัวเตี้ยอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย เดี๋ยวไปชมภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทค่ะ รถปี 2020 กระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ รถคันนี้ใช้งานไปน้อยมากๆนะคะ ไมล์แค่ 24,900 กิโลเมตรเท่านั้น ตัวเกียร์ธรรมดา แอร์อนาล็อก ระบบไฟระบบเบรก ใช้งานพร้อมใช้งานนะคะ มาครบ แอร์ทำงานปกตินะคะ ลำโพงดังทุกตัว คันนี้ผ่อน 7 ปีอยู่ประมาณ 11,000 นิดๆนะคะ ลูกค้า อ๋อ ผ่อน 6 ปีนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ถ้าเป็น 7 ปีก็จะประมาณ 10,000 ค่ะ ประมาณหมื่นนิดๆค่ะ ห้องผู้โดยสาร กว้างขวางมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะคะ ขอชมรูปรถเพิ่มเติม ทักแบมมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แบมขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ